ครับวันนี้ศึกแดงเดือด เดือดแน่ๆครับดูแล้วโอ้โหท่าทางบรรยากาศใช้ได้นะฮะ ตอนนี้ปลุกเราก็น่าดูนะครับเปิดเพลง ก็หึมแล้วนะครับผมต้องมาคอยติดตามชมนะครับค่ำคืนนี้ ว่าจะดุเดือดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับผม
เปิดประตูทั้งสองข้างได้เลยครับ
เอาเริ่มแล้วครับตอนนี้เขาปล่อยคนเข้ามาแล้วครับ โอ้โห นี่เขาปล่อยเข้ามาแล้วครับ นี่เขาปล่อยคนเข้ามาแล้วครับ คนเข้ามาแล้วครับผม โอ้โห สุดยอดนะครับคนกำลังเข้าไปเต็มเลยครับตอนนี้ โอ้โห อลังการงานสร้าง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ The Match Bangkok Century Cup 2022 นะคะณสนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะประตูเปิดแล้วนะคะ ขอเชิญผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ด้านในได้เลยนะคะ วันนี้เราจะเปิดทั้งหมด2 Main Entrance ด้วยกันนะคะถ้าถือบัตรที่อยู่ในโซน E โซน S โซน W1 W2 ให้เดินวนไปทางด้านซ้ายมือของท่านเลยนะคะ ส่วนโซน W7 W8 โซน G2 ให้เดินวนไปทางด้านขวามือค่ะ วันนี้เราเปิด 2 ทางเข้านะคะ Main Entrance 1นะคะ ฝั่งลานพลาซ่านะคะ Main Entrance 2นะคะ ฝั่ง
เป็นไงครับ
สระว่ายน้ำนะคะ หรือว่าฝั่งโซน E นะคะ
ของพี่ตั๋วเลขอะไรครับ
ขึ้นมาแล้วถ้าจะเจอโซน E ก่อนนะคะ
พี่ดูให้ดีนะครับ
ถ้าเป็นโซน E โซน S โซน W1 นะคะ ให้เดินวนไปทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ W1 W สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ The Match Bangkok Century Cup 2022 นะคะณสนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะประตูเปิดแล้วนะคะ ขอเชิญผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ด้านในได้เลยนะคะ วันนี้เราจะเปิดทั้งหมด2 Main Entrance ด้วยกันนะคะ Main Entrance 1นะคะ ฝั่งลานพลาซ่านะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรที่อยู่ในโซน N นะคะ W7 W8 โซน G2 นะคะ เมื่อผ่านช่องการตรวจเข้ามาแล้วให้เดินวนไปทางด้านขวามือได้เลยนะคะ เดินวนไปทางด้านขวามือค่ะ หันหน้าเข้าสนามแล้วให้เดินวนไปทางด้านขวามือของท่านได้เลยนะคะ ส่วน Main Entrance 2นะคะ จะสำหรับโซน E โซน S โซน W1 W2 นะคะ เมื่อเดินผ่านช่องการตรวจเข้ามาแล้วนะคะ ให้เดินวนไปทางด้านซ้ายมือของท่านนะคะ กรุณาดูบัตรที่อยู่ในมือนะคะ ถ้าถือบัตรที่อยู่ในโซน E โซน S โซน W1 W2 ให้เดินวนไปทาง
โอเค เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับ โอ้โหเสียตัว ไม่รู้พลุงพลังเหลือเกิน เนี่ยตัวเราเข้ามาแล้วครับ โอ้โหพลังครับ เข้ามาแล้วครับผม เอ้าคนหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่เหลือใครสักคนเลยเอาเข้าหมดแล้วใช่ไหม อ่ะ แล้วไอ้ตั๋วพลาสติกที่เราไปรับนี่ตรงไหนอ่ะอ๋อนี่เหรออ๋อที่นึกนี่เหรอ อ๋อโอเคขอบคุณมากครับโหได้แล้วตั๋วพลาสติกต้องเข้าตรงนี้ใช่ไหม ฮะ เข้าเลยนะโอเคโอ้โหต้องเข้ากล้องโอ้โหเข้ากล้องหน่อยเหรอโอเค โอเคโอ้โห สุดยอดครับตัวนี้ เราไปยังไงต่อปะเนี่ย อ๋อต้องดู มัน S อะไรวะ S2
S2 ทางซ้ายครับ
อ๋อซ้ายนะโอเคเขาบอก S2 ไปทางซ้ายครับ S2 ทางซ้ายโอ้โห ไปทางนู้นเลย หรือว่าเราจะอยู่ ฮะ
เนื้อกู
เนื้อ
เนื้อ
ไม่ได้ไปเหรอ
มันไม่ให้เอาเข้ามันให้วางไว้ตรงนั้น
โอ้แล้วเราบอกแล้ว
บอกว่าเดี๋ยว4 ทุ่มลงมาบอกว่าอยู่เนี่ย กูจะมาเอาเนื้อกูกลับนะ
โอเค เดี๋ยว ผมก็คุณมาบนเหรอได้ป่ะ
ฮะ
โอเคนี่เราอยู่โซนไหนวะ A2 นู่นนะครับข้างใน โอเคเดินตามไป อันนี้คือบรรยากาศนะครับเป็นประมาณนี้ นี่ไม่รู้ตรงไหนไปตรงไหนครับตอนนี้นี่เราก็จะเดินมาตามทาง นี่แหละครับบัตร นี่นะ โอ้โหเป็นไงเพื่อน เราเหมือนเราอยู่ที่นะอังกฤษใช่ไหมบอกแล้วเราไม่ต้องเสียค่าตั๋วไม่มาที่เสียใจนะเว้ย
กูเสียดายเนื้อกู
เออใจ เราจะหิ้วมาเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจ
กูกินตอนพักไอ้ห่า
โอ้
ตั้ง6 ชั่วโมง
ย นั่นแหละนั่นแหละอันนี้อันนั้นประตูอะไรวะ เบอร์ S อยู่ไหน S อยู่นู่นเหรอ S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  เขาบอกอยู่นู่นฮะ โอเค
จำไว้นะว่าเนื้อกูกลับมาเอาเนื้อด้วย
โอ้โหเพื่อนเสียใจครับเพื่อนเอาเนื้อมาปรากฏว่าเขาเก็บครับเขาไม่เอาเข้า ไม่รู้เรื่องเลยเพื่อนกูนี่ ครับผมอะไรต่อ อ๋อนี่เรามา S2 อ๋อมัน12โอเค ตรงไหนวะ S2 S2 อ้าวไม่ใช่โอ้มันอยู่นู่นว่าดูป้ายผิดเหรอ ป้ายมันชี้ผิดใช่ไหม S2 S2 อ๋อนู่นเว้ย S2 อยู่นี่นะครับโอ้ประตูนี่เราเดินแทบจะ อ้อมเลยนะครับเนี่ย S2 ครับ S2
สัมภาระให้ตรวจสอบอีกรอบนะครับพี่
ครับ S2
ขออนุญาตตรวจสัมภาระอีกรอบนะครับ
ครับ
S2 ชั้นสอง
ครับแกะเลยฮะอันนั้นแกะเลย ครับ อันนี้ก็ อะไรนะของอะไรไม่รู้ซื้อมาถ้วยได้ถ้วยแล้ว
ครับ
สบายแล้วเรา โอเคเขาโอ้ยได้แชมป์แล้วเนี่ยได้แชมป์แล้วเห็นไหมได้ถ้วยใบหนึ่งแล้ว
ได้แชมป์แล้ว
โอเค โอ้โหเขาแคปนะฮะแคปใบ โอเคครับผม แคปใบ
ขอดูบัตรด้วยค่ะ
ครับ เอาติดให้สวยๆนะ
ได้
โอ้มีสีส้มด้วยจะได้สีส้มทำไง
5,000สีเขียว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ โอ้โห ไม่หลงกลพี่อ่ะโอ้พี่จะกาจะเอาสีส้มมาเนี่ยสีส้มนี่เท่าไหร่นะ
5,000ค่ะ 7,000ค่ะสี
7,000ไม่เป็นไร2,000เองพี่ไม่ถือ หนึ่งแล้วพี่ต้องทำอะไรต่อเนี่ยเอาให้เลยแจกเหรอ อันนี้เนี่ยไม่ใช่เนี่ย
อ๋อหยิบได้เลยค่ะ
โอ้เอาให้พี่หนึ่งขอบคุณมาก โอเคไปได้เลยนะ โอเคโอ้โหนี่เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ แล้วโอ้โหนี่เขาแจกอะไรเนี่ยแจกฟรีเปล่าเนี่ย นะ นี่เขาแจกฟรีแจกฟรีบอกว่าเมื่อเขาให้กินฟรีโอเคครับ S2 ฮะ S2 ต้องขึ้นบันไดครับเดินขึ้นครับ โอ้โห ก็อาจจะ วุ่นวายหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เดินขึ้นไปก่อน อ๋อ ทางไหนวะถูกป่ะ ถูกไหมเดี๋ยวผิดใช่ไหม S2
ตัวนี้เป็น S2 S2 จะอยู่บันไดที่3 ถ้านับตัวนี้บันไดที่1ตัวนี้ที่ 2แล้วก็3ต้องเดินไป
อ้าว เหรอ โอ้โห
3
โอเคพี่ต้องลงอีกรอบใช่ไหมเนี่ยโอ้ดีนะดีนะพี่แข็งแรงไม่แข็งแรงพี่ตายเนี่ยเป็นลมโอเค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 
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดิน
โอเคครับ น่าจะใช่นะครับโอ้รู้สึกว่าเรา เดินมา3-4อะไรครับ ชั้นไหนครับเนี่ย ใช่ป่ะ ไม่ผิดนะ ที่ไหนวะตัวพี่โอ้ล่วงเว้ย พี่เดินขึ้นไปได้3 ครั้งแล้วน้อง
อันเนี้ยถูกแน่นอนครับ
โอ้ถูกแน่นอนเนี่ยโอ้โหดีนะถ้าไม่แข็งแรงเป็นลมอ่ะ เอาใช่เดินวนทั้งวันอ่ะ โอเค มาถูกทางครับแต่ว่าโอ้โหแต่ ไม่รู้อยู่มุมไหนนะครับ ขึ้นไป สูงตึกกี่ชั้นแล้วไม่รู้เนี่ย ขึ้นไปครับเดี๋ยวต้องดูว่ามันอลังขนาดไหน โอ้เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นแล้ว โอ้โหเรามาถึงแล้วครับผม เรามาถึงแล้วโอ้โห ลมจะจับ
นั่งแถวไหนคะ ขอดูตั๋วได้ไหมคะ
พลา
โซนไหนครับ
ดไป3บันได
2J นะคะ
แทบตาย
ใช่ค่ะคนที่3ค่ะ
โอ้นี่เรามา ชมวิว บรรยากาศใช้ได้เนี่ยสูงดีใช้ได้โอเค คู่กันนะคู่กัน โอเคครับโอเคโอเคโอ้โหเนี่ยบรรยากาศมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม อยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหอลังฮะอลังอลัง อลังอลัง เนี่ย โอเค เนี่ย ตรงนี้ โอ้โหมันไกลแท้นะแล้วพี่จะเห็นอะไรวะเนี่ย ฮะเห็นฝุ่นหรอวะ โอ้โห ไกลมากครับ ขอบอกได้คำเดียวว่าไกลฮะ ไกลครับ ไกลสุดๆครับ อยู่ด้วยกันนะเนาะ
จริงด้านนี้เลยค่ะ
อยู่ ตอนไหนวะเนี่ย
เก้าอี้แปะใกล้ๆพี่คนนั้นแหละ
โอ้โหติดกับพี่พี่ไม่อยากอยู่ใกล้เขาอะทำไง
พูดเยอะพูดเยอะไปแปด
ไหนแปดนี่ไงนี่ ก็เหมือนกันแหละโอเค มาถึงแล้วครับผมโอ้โห แล้วมันยังทำให้เปื้อนวะโอ้โหนี่อลังครับอลังการงานสร้าง สุดยอดนี่ สวยงามครับสวยงาม คุณบรรชาติ รู้สึกไหนเวที คอนเสิร์ตอยู่ไหนครับเนี่ยยังไม่เห็นเลย นู่นบอกโอ้โหเนี่ย ไม่รู้ไกลหรือใกล้แต่ก็ไม่เข้าใจเพราะว่าก็พอสมควรแล้วครับ แน่นอนโอเค
ครับ
ตอนนี้ฝนกำลังจะตกครับ เขาก็เอาผ้าเต็นท์เขาเรียกว่าผ้าเต็นท์นะฮะ คลุมสนามไว้ก่อนกลัวสนามเปียก เดี๋ยว ซาร่าจะเจ็บเขากลัวซาร่าเจ็บ นะครับ นี่เขาคุมหญ้าไว้ก่อนนะกลัวหญ้าเปียกนะครับผม
ไอเฮลตี้อัลตร้าคุ้มครองครบคุ้มครองเต็มที่
โอ้ดู ตัวนิดเดียว
คุ้มครองยาว ชีวิตดีสุขภาพดีเพื่อวันนี้และอนาคต
สนาม
ค่ารักษาพยาบาลสมัยนี้สูงขึ้นทุกปี
ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับก่อนแข่งครับแต่ของเรามีหลังคาครับ แต่ก็ไม่รอดครับเพราะว่า มันปลิวครับมันปลิวเข้ามาแต่ก็ไม่เป็นไรเรารู้อยู่แล้วว่าฝนจะตกเราไม่กลัวครับผม ดูบรรยากาศ สภาพในสนามนะครับตอนนี้ เก้าอี้แดงๆที่เห็นนี่คือ ตั๋ว 25,000นะครับ แล้วดำๆด้านหลังนี่ก็คือน่าจะ20,000นะผมว่า แล้วก็แยกชั้นกันไปคือ 15,000 7,000 5,000ก็แล้วแต่ นี่ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนู้น ตอนนี้เจ้าที่กำลังทำเวที แสดงคอนเสิร์ตของพี่แจ็คนะครับพี่แจ็คหวังนะครับ สำหรับวัยรุ่นนะครับที่เขาจะเข้ามาดูก็คือ ตรงนี้ครับ 6 โมงเย็นนะครับตอนนี้เขากำลังทำเวทีอยู่ ส่วนของเรานั่งโซนนี้นะครับ ราคาถูกสุดครับแต่ว่ามีหลังคาครับ ไม่เปียกครับไม่เปียกโอ้โห โชคดีจริงๆเลย
งานบริการนะครับทางเข้าออกนะครับอยู่ที่ G1 G2 คือฟ้าใสนะครับแน่นอนครับตอนนี้เรากำลังอยู่กับ The Match Bangkok Security Cup 2022นั่นเองครับ
ใช่ ซึ่ง อีกไม่กี่นาทีนะคะก็เป็น moment ที่ทุกคนกำลังรอคอยนะคะแฟนอากาเซ่นะคะ
มาลอง พี่แจ็คเหรอ โอ้ยฝนตกแล้วสู้ไม่สู้
สู้ไม่สู้
โอ้ยต้องอย่างนี้ดิ
พี่สู้ค่ะเพราะว่ามันงาน press con อ่ะ
อะไร ไม่เอา ไม่ต้องเล็กหรอก
ไม่ขึ้นเลย
ไอ้ตัวนี้มันขายตั๋วหมดยังไงวะ
Let's go. That's all for Magic Man. It's not.
คอนเสิร์ตจบปุ๊บ ก็จะมีกองทัพมด มาเก็บ เวทีเก็บไฟครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะศึกแดงเดือดแล้วครับผมโอ้โห รอสักครู่2 ทุ่มเจอกันแน่นอน
มันออก